เพราะอะไรลิเวอร์พูลจึงยอมจ่ายแพงกับเบอร์ สิบ ที่ชื่อ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ หลังสโมสรลิเวอร์พูลประกาศความพร้อมที่ราคามากกว่า ร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อหวังกระชากตัวศิลปินลูกหนังหมายเลข สิบ ชาวเยอรมนี อย่าง ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ จากสโมสรไบเออร์ เลเวอร์คูเซนไปร่วมทีม คำถามต่างๆนานาจากเหล่า เดอะ ค็อป จึงค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อย โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าเหตุใด Wonder Kid ผู้นี้จึงเป็นเป้าหมายการเสริมทัพครั้งสำคัญของทีมหงส์แดง ทั้งๆที่แผงมิดฟิลด์ชุดแชมป์ฤดูกาลล่าสุดตามแท็กติกของอาร์เนสล็อตผู้เป็นกุนซือซึ่งประกอบไปด้วยสามนักเตะกำลังหลักอย่างไลแอน กราเฟนแบช อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิก โซโบสไลเล่นกันได้อย่างเข้าขาลงตัว และน่าจะจับจองตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้อย่างมั่นคงแล้ว ฟลอเรียน เวียร์ตซ์แตกต่างหรือมีความพิเศษมากกว่าแผงมิดฟิลด์ชุดปัจจุบันของทีมแชมป์ลีก ยี่สิบ สมัย มาจนถึงขนาดที่ผู้บริหารกลุ่มทุน เฟดเวย์ สปอร์ตกรุ๊ป หรือ เอฟ เอส จี เจ้าของทีมลิเวอร์พูลซึ่งขึ้นชื่อลือชาในเรื่องการซื้อนักเตะคุณภาพภายใต้ราคาที่เหมาะสม ยินดีที่จะยอมจ่ายราคาแพงสำหรับนักเตะเพียงคนเดียวจริงๆใช่หรือไม่ วันนี้เราลองไปพยายามค้นหาคำตอบที่น่าสนใจนี้จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณา Wonder Kid Florian Wirtz Florian Wirtz เกิดที่เขตบราวส์ไวสเลอร์ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองโคโลนประเทศเยอรมนี โดยเด็กหนุ่มผู้นี้ได้รับพรสวรรค์ทางด้านกีฬามาจากคนในครอบครัวอย่างแท้จริง เนื่องจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่ รวมไปจนกระทั่งถึงพี่สาว ต่างเป็นนักกีฬาด้วยกันทั้งหมด โดยพ่อของเขาซึ่งนอกจากในอดีตจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว ปัจจุบันยังทำหน้าที่เป็นประธานสโมสรฟุตบอลท้องถิ่นอีกด้วย ขณะที่พี่สาวนั้นปัจจุบันเป็นนักฟุตบอลอาชีพ สังกัดสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยลงเล่นในลีกอาชีพบุนเดสลีกาหญิง รวมถึงติดทีมชาติเยอรมนีชุดเยาวชน มาตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปี และเริ่มเล่นในลีกอาชีพในปี สองพันสิบแปด สำหรับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ฉายแววความเป็นอัจฉริยะนักเตะมาตั้งแต่ได้ลงเล่นในทีมระดับเยาวชนของสโมสรโคโลนด้วยวัยเพียง เจ็ด ปี จนกระทั่งครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอย่างโคโลนเอ็กซ์เพรสถึงกับยกย่องเจ้าหนูรายนี้เอาไว้อย่างเลอเลิศว่านี่คือมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสโมสรโคโลนในรอบ สามสิบ ปี Turning Point คุณต้องให้โอกาสนักเตะมากพรสวรรค์แบบนี้เพื่อให้เขาได้รังสรรค์ในสิ่งที่สุดพิเศษบนสนาม ชาบี้ อลอนโซ อดีตผู้จัดการทีมไบเออร์ เลเวอร์คูเซนที่ปัจจุบันย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมสโมสรเรอัลมาดริดกล่าวถึงนักเตะที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งในสมัยที่คุมทีมไบเออร์ เลเวอร์คูเซนสำหรับจุดเปลี่ยนสำคัญในเส้นทางการค้าแข้งของหมายเลขสิบแห่งไบอารีนานั่นก็คือการโชว์ฟอร์มอันแสนเจิดจ้าด้วยการยิง แปด ประตูจาก สิบ เกม แถมหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นการยิงประตูจากครึ่งสนามจนกระทั่งพาทีมเยาวชนโคโลนคว้าแชมป์ ยู สิบเจ็ด บุนเดสลีกาได้สำเร็จในปี สองพันสิบเก้า จากนั้นเป็นต้นมาบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไบเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อาร์เบไลป์ซิก หรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลจากเกาะอังกฤษต่างแห่ส่งตัวแทนมารุมจีบ Wonder Kid ที่มีเลโอเนลเมสซี่เป็นไอดอลในดวงใจกันอย่างชนิดจ้าละวัน แต่สุดท้าย Florian Wirtz ตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญากับไบเออร์ เลเวอร์คูเซนในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เนื่องจากที่ไบอารีนามีสิ่งที่เรียกว่าโอกาสและเวลาสำหรับการพัฒนาเพื่อลงเล่นในทีมชุดใหญ่มากกว่าสโมสรยักษ์ใหญ่อื่นๆ โดยเหตุนี้เมื่ออายุเพียง สิบเจ็ด ปี สิบหก วัน Florian Wirtz จึงได้ลงประเดิมสนามในศึกบุนเดสลีกา ณ ที่ทีมในห้างขายยาสามารถเอาชนะเบรเมนไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ซึ่งสถิติดังกล่าวทำให้ปัจจุบันเขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในลำดับที่ สาม ที่ได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาและจากนั้นเป็นต้นมาพรสวรรค์บนฟลอร์หญ้าของเด็กหนุ่มมหัศจรรย์คนนี้ก็ยิ่งเจิดจ้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นระดับปรากฏการณ์ในโลกลูกหนัง เมื่อเขากลายเป็นแกนนำสำคัญของทีมแชมป์ไร้พ่าย ภายใต้การคุมทีมของชาบี้ อลอนโซในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ สำหรับเส้นทางสู่ทีมชาติเยอรมนีนั้น เวียสทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วันเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ส่วนการก้าวเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่นั้นเจ้าหนูเวียสถูกเรียกมาติดธงครั้งแรกในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แต่กว่าจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด คนแรกในสนามนั้น เจ้าตัวก็ต้องอดทนรอจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สี่ เดือนหลังจากวันเกิดครบอายุ สิบแปด ปี และนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดลำดับที่ สาม ที่ลงเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา จอมทัพหมายเลขสิบ ผมเป็นนักเตะเกมรุกโดยธรรมชาติ ผมชอบที่จะมีพื้นที่สำหรับการสร้างสรรค์เกม เคลื่อนที่ และพาบอลไปข้างหน้า ผมรู้สึกสบายใจมากๆสำหรับการเล่นในฐานะเบอร์สิบ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังสนุกกับการได้ลงเล่นในบทบาทผู้เล่นริมเส้น หรือบทบาทอื่นๆในเกมรุก ผมรู้สึกว่าผมสามารถใช้จุดแข็งของตัวเองสำหรับการลงเล่นในตำแหน่งเหล่านั้นได้ เป็นที่ทราบกันดีว่ายุทธวิธีลูกหนังในยุคปัจจุบัน ซึ่งเน้นการบีบสูงในแดนบน และพยายามลดพื้นที่บริเวณกลางสนามของฝ่ายตรงกันข้ามให้เหลือน้อยที่สุดนั้น ถือเป็นศาสตร์ลูกหนังที่ทำให้มิดฟิลด์จอมทัพหมายเลขสิบแทบสาบสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ หรือถ้าจะเหลือรอดก็ต้องปรับตัวเองให้มีความคล่องตัว รวมถึงสามารถโยกออกไปเล่นทางริมเส้นได้ ซึ่งกรณีของ Florian Wirtz ก็ถูกตัดแต่งพันธุกรรมให้เหมาะสมสำหรับการอยู่รอดในฐานะเบอร์สิบด้วยเช่นกัน โดยเหตุนี้แท็กติกของเลเวอร์คูเซ่น Florian Wirtz เป็นได้ทั้งมิดฟิลด์จอมทัพหลังกองหน้าในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง หรือโยกออกไปเป็นผู้เล่นทางด้านซ้ายในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนในทีมชาติอินซิเล็กนั้นเจ้าหนูเวียสมักได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ก่อกวนกองหลังฝ่ายตรงกันข้ามจากริมเส้นฝั่งซ้ายมากกว่า และอะไรคือจุดแข็งที่ทำให้เด็กมหัศจรรย์แห่งเยอรมนีสามารถเล่นได้ทั้งสองบทบาทนี้ได้อย่างลงตัวและกลมกลืน เทคนิคการผ่านบอลอันแม่นยำ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฟุตบอลในบุนเดสลีกาวิเคราะห์ตรงกันว่า สิ่งที่ทำให้มนุษย์เบอร์สิบที่ไบอารีนาประสบความสำเร็จในโลกฟุตบอลยุคนี้ก็คือความสามารถเฉพาะตัวอันยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการสัมผัสบอลแรกอันนิ่มนวลเชื่องเท้า ซึ่งนอกจากจะทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามไม่สามารถแย่งบอลได้แล้ว มันยังทำให้ศิลปินลูกหนังผู้นี้มีเวลามากพอสำหรับการมองหาเพื่อนร่วมทีม เพื่อเล่นเกมรุกในลำดับถัดไปด้วย Florian Wirtz กับลิเวอร์พูล และเพราะอะไร Florian Wirtz จึงเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูล หนึ่ง การสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู เฉพาะในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลที่ผ่านมา Florian Wirtz ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดยิง สิบ ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์ และหากเจาะลึกลงไปในรายละเอียดเพื่อค้นหาความพิเศษจากสถิติดังกล่าวจะพบว่าประเด็นแรกในเรื่องการเลี้ยงบอลและการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูในฐานะเบอร์ สิบ นั้น Florian Wirtz มีค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จสูงถึง ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือหากคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาทีจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม ครั้ง ซึ่งสูงกว่านักเตะลิเวอร์พูลชุดแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ทุกคน ส่วนมันสมองในเรื่องการจ่ายบอล Killer Pass นั้น เจ้าหนูเบอร์ สิบ ผู้นี้ทำสถิติสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูรวม ห้าสิบเจ็ด ครั้ง และในจำนวนนี้มากถึง สิบเจ็ด ครั้ง หรือ ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น Big Chance Create ซึ่งเป็นรองเพียงโมฮาเหม็ด ซาลาห์เพียงคนเดียวเท่านั้นในทีมลิเวอร์พูลชุดแชมป์ซึ่งทำสถิติ Big Chance Create สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คุณภาพเรื่องการผ่านบอลนั้นเจ้าตัวทำสถิติความแม่นยำเฉลี่ยในการผ่านบอลสูงถึง แปดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยผ่านบอลสำเร็จต่อ เก้าสิบ นาทีสูงถึง ห้าสิบจุดศูนย์สาม ครั้ง ด้วยเหตุนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่นักเตะหมายเลข สิบ ผู้นี้จะมีสถิติการวัดโอกาสการส่งบอลสำเร็จ และกลายเป็นแอสซิสต์หรือค่า เอ็กซ์ เอ สูงถึง เก้าจุดสี่สี่ สอง การยิงประตูศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลที่ผ่านมา Florian Wirtz ยิงไป สิบ ประตู จากการยิงทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ครั้ง โดยในจำนวนนี้เป็นการยิงเข้ากรอบประตูมากถึง สามสิบเก้า ครั้ง หรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ในจำนวนการสับการยิงทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ครั้งนั้น ยังเป็นการยิงจากนอกกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามถึง สามสิบ ครั้ง ซึ่งสูงกว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่หาจังหวะยิงนอกกรอบเขตโทษได้เพียง สิบเอ็ด ครั้งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย สำหรับสถิติความน่าจะเป็นของการได้ประตูหรือค่า เอ็กซ์ จี Florian Wirtz นั้นสูงถึง เก้าจุดสี่ศูนย์ ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเจ้าหนูคนนี้สามารถพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่อันตราย เพื่อหาจังหวะยิงประตูที่ได้เปรียบได้อยู่เรื่อยๆ สาม การเข้าปะทะและการเล่นเกมรับ เป็นที่ทราบกันดีว่าแท็กติกของอาร์เนสล็อตนั้นผู้เล่นทุกคนในสนามจะต้องเล่นเกมรับเพื่อร่วมการกดดันฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งแน่นอนว่านักเตะหมายเลขสิบก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น อย่างไรก็ดีหากมองไปที่สถิติการเข้าปะทะกับฝ่ายตรงข้ามของ Florian Wirtz แล้ว เกมรับสำหรับเขาไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด เพราะนอกจากเจ้าตัวจะขยันวิ่งด้วยด้วยการทำสถิติวิ่งด้วยระยะทางรวมถึง สามร้อยหนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้ว เวียสยังมีสถิติค่าเฉลี่ยการดวลเอาชนะคู่ต่อสู้สูงถึง หกจุดหนึ่งเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที และหากเจาะไปที่เฉพาะการแย่งบอลในแดนบน เขายังทำสถิติค่าเฉลี่ยการแย่งบอลได้สูงถึง หนึ่ นึ่งจุดสามสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งสูงกว่านักเตะลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีที่สุดคือหลุยส์ ดิอาซและเคอร์ติส โจนส์ซึ่งทำได้ ศูนย์จุดแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีด้วย ตำแหน่งของ Florian Wirtz ที่ลิเวอร์พูลแม้ว่า Florian Wirtz จะสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้า และเจ้าตัวดูเหมือนจะพึงพอใจกับการเล่นเป็นเบอร์ สิบ หลังกองหน้ามากกว่าตำแหน่งอื่นๆ หากแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมา ชาบี้ อลอนโซมักจับเขาไปเล่นเป็นเบอร์ สิบ เยื้องไปทางริมเส้นฝั่งซ้ายบ่อยครั้งที่สุด โดยคิดเป็นถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนัดทั้งหมดที่ลงเล่นในบุนเดสลีกา ดังนั้นนับตั้งแต่ตำแหน่งกองหน้า ปีก เรื่อยไปจนกระทั่งถึงตำแหน่งมิดฟิลด์ อาร์เนสล็อตสามารถนำ Florian Wirtz ไปวางได้ในทุกตำแหน่ง อย่างไรก็ดีหากพิจารณาถึงความสามารถของเจ้าหนูผู้นี้ บวกกับเงินที่ยอมทุ่มเทมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ จึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่ Florian Wirtz น่าจะถูกจับไปวางในตำแหน่งเกมรุกที่ใกล้กับกองหน้าตัวเป้า และสามารถเข้าไปในพื้นที่กรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด เพื่อทำหน้าที่สร้างสรรค์โอกาสและการผลิตสกอร์ให้กับทีม ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง นักเตะที่มีความเสี่ยงว่าอาจจะต้องตกไปเป็นตัวสำรองในฤดูกาลหน้ามากที่สุด ย่อมหนีไม่พ้นเจ้าหนุ่มฮังการีโดมินิก โซบอสไลที่มักออกอาการหมดแรงช่วงท้ายเกมในช่วงปลายฤดูกาล รวมถึงมีจุดอ่อนแอสำคัญในเรื่องเกมรับ ในขณะที่การขับเคลื่อนเกมรุกนั้น ก็ดูเหมือนยังไม่ค่อยน่าพึงพอใจมากนัก เนื่องจากยิงไปได้เพียง หก ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีสื่อในต่างประเทศส่วนหนึ่งคาดว่า ในกรณีที่ลิเวอร์พูลไม่ซื้อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า มันก็อาจมีความเป็นไปได้เช่นกันว่า บางทีอาร์เนสล็อตอาจจับ Florian Wirtz ไปเล่นเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือ False Nine ก็เป็นได้ ทั้งนี้แม้ว่าเทรนด์ฟุตบอลในยุคปัจจุบันซึ่งนิยมการใช้แท็กติก pressing เข้าบดขยี้คู่ต่อสู้ จะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เหล่านักเตะอัจฉริยะหมายเลข สิบ เริ่มค่อยๆสูญหายไปจากสนามหญ้ามากขึ้นเป็นลำดับ หากแต่บางทีแฟนบอลยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่ยังคงมีกลิ่นความทรงจำถึงนักเตะหมายเลข สิบ คลาสสิกหลายต่อหลายคนในยุคที่ฟุตบอลยังคงเป็นศิลปะอันงดงามนั้น น่าจะพอเริ่มมีความหวังที่จะได้กลับมาเห็นโมเมนต์อันงดงามนั้นอีกครั้งก็เป็นได้ หาก Florian Wirtz ที่ถูกซื้อมาด้วยราคาแพงแสนแพงนั้น สามารถฉายแสงได้อย่างเจิดจ้ากับลิเวอร์พูลจนกระทั่งเป็นผลให้หลายๆสโมสรในโลกฟุตบอล เริ่มหันกลับไปผลิตอัจฉริยะหมายเลข สิบ กันให้มากขึ้นเพื่อเก็งกำไรสำหรับอนาคต